งยาก
งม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 โอเค
งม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 
อร่อย
<laughs> กรอบกรอบเห็ดกรอบกรอบ เห็ดแม่งจุยซี่จัดอะฮะ
อร่อย แล้วมันก็มาทางนี้ทำไมอ่ะ
เอ้ามันก็ต้องไปดิพี่ถ้ามันจำเป็นอะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่หิวก็หาย มันอยากเล่นสนุก ลูกชั้นสองแล้วกันลานฮอ
อ๋อพี่จุ๊บอยู่เหรอ
ใช่มันตามมาเนี่ย
ให้มันตามพี่ไปผมจะได้ไปนี่ ช่วยช่วย ที่รักตอนนี้เห็ดเต็มเลยอย่าลืมเก็บเห็ดกินนะที่รัก
โอ้โห
ดูให้
เดี๋ยวค่อยกิน
เดี๋ยวมึงบอกว่ามันมันต้องกินก่อนเดี๋ยววันนี้นี่อย่าบอก
เฮ้ย ที่รักทำไมดื้ออย่างนี้ เขาไม่ชอบเลยนะ
ไปปั่นเลยก็ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวโคบเองก็ได้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ย
ใจเย็นนะที่รักอ่ะ ที่ของล่างที่รักต้องไม่อยู่กับเราแล้วหน่อย ที่รัก
ไปปั่นไปปั่นเลยไปปั่นต่อเลย
เฮ้ยเฮียบักระเบิดตู้มาสิ
มันถุยมันถุยเอ้ยมันถุยน้ำลาย
พี่ล้มไม่เหรอ
มันถุยยัง
อ๋อไปย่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 อตกใจไปย่อ
ไม่ไม่ไม่ หักมุม ไอ้เครื่องห้องสมุดอะปั่นจะเสร็จแล้วอะตอนแรก
น่าจะแตกอยู่แล้ว
ล้ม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  ล้มไม้ด้วย
ไม่ช่วยหรอกไม่ช่วยหรอก
<laughs>
<laughs> ไม่เคยช่วยกูได้ไม่ช่วยหรอก
ล้มไม้
ไม่เคยช่วยกูได้อะไม่ช่วยหรอก
เอา perk เอาเอา perk ไอ้นี่มายังไม่มีสิทธิ์ใช้เลย เฮ้ยมันดีไปแล้วนะข้างบนชั้นสอง
ผมออกโซนมานานแล้วพี่ไม่ห่วง
ไปไหนวะน่ะ เอาลงมาลงมาเพราะการการมันอยู่ฝั่งเดียวกับการมันเห็นปะวะเฮ้ยเห็นดิ
เห็น
โอ้โห มันใส่
อย่าตีสิ
มันมีสแกนเนอร์หรือเปล่านะ
ทำไมคุณไม่กินไม่กินเคี้ยวหมากอะงอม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 อ่ะ
เดี๋ยวหาก่อนหาของอร่อยกินก่อน ทำปะเนี่ย
ไปหาเห็ดจุยซี่กินอยู่ดีนะ
นี่นี่ของอร่อย
มีการตายอีกละ มีการแม่งล้มบ่อยวะ
<laughs>
<laughs> โคตรแรงเลยเฮียคุณโอ้ ไม่รู้จักกระดาษแรงจังวะ เฮ้ย
อะไรแล้ววะ
ผมได้ยินเสียงคุณสลีปปี้กำลังเคี้ยวงูงับงูงับอยู่ขออนุญาตแอบ
อย่ามาอยู่กับฉัน
<laughs> ตายแล้วเหรอพี่
ยัง
<laughs> แลบแลบเลย
จะได้เอาแผนที่ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที
โอ้ย
ลงสโลว์น่าสงสารจังเลย
มันกลัวอะไรของมัน
ไปดิรอเลยอะ
ที่อะไรเนี่ย ได้ใช้เฉยงง งงว่าได้ใช้ได้ไงเอ้ยเกม
เอ้าเฮ้ยล้ม โอ้โห
มันชั่วคราวไม่เหรอมันลูปปิ้งได้ชั่วคราว
ใช่มันชั่วคราวลืม ลืมมันชั่วคราว ลืม
พี่ปล่อยไปเลยนะ
ได้ได้ได้
พี่จงตายไปซะเพื่อผมได้รอด
เฮ้ยมันซ้ำมันซ้ำโต ไปแล้วไปแล้วมันแหวกไส้ไปแล้ว
พี่จงปล่อยมือ ให้ผมรอดนะ
มี มีแบบไอ้นี่ปะมี perk เหมือนแบบเวลาเล่น เล่น Contra แล้วให้เพื่อนยืมตัวปะแบบ
ไม่น่ามีนะผมว่า
เอา เอาเฟสเราไปแล้วเพื่อนในทีมเกิดใหม่ได้หนึ่งครั้งเอ้ยมันน่าจะมีนะ
พี่ปล่อยมือนะพี่ ปล่อยมือ
ทำอะไรอะ
มันมีแค่เทรดเทรดเฉย
เดี๋ยวดินเอาแต้มกันดิเฮ้ยมันมามันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะปล่อยตอนที่มันมา ตอนตอนจะปล่อยตอนที่มันอยู่อยู่ใกล้พี่ มันจะได้ใช้เวลานานกว่าจะไปถึง ท่อจะได้เกิดพอดี
พี่เดี๋ยวก็ได้จริงหรอก
เฮ้ยมันกำลังมันกำลังวนกลับมา เอื้อ ไม่มา เอา perk Die Hard ทิ้งแล้วลืมกดใช้ตลอดเลย โจ เอ้ยไม่โดนเฉยอ๋อคิดว่าจะไม่โดน ปั่นก่อนปั่นก่อน
ตายแล้วพี่ไม่มีไม่มี โอ้โหดูโอ้โหเหี้ยเอ้ยคุณดูก็ปิง
นั่นแน่ต้องเชิญกันหน่อย
แต่เราก็มีจงมีเชิญก่อนเรากันบ้างเราก็ไม่เราก็เราก็เลยแล้ว
เอ้ย ของแท้บ้านเนี้ย ของแท้แหละมาถึงนี้แล้วอะ
เหี้ยโอ้โหดูมันตีดิเหี้ยเอ้ย
จอถูดแล้วมัน มันไม่เชิงแล้ว
อย่าฆ่ากูมันกูไปสัก
คนไทยด้วยกันบอกเลย
โอ้โหคนไหนด้วยกัน จัดให้กับวงเลย
อืมของคุณเบอร์
มึงโดน nerf แน่เด็กเหี้ย
จริงๆมันไม่ต้องคืนร่างก็ได้ป่าวว่าถ้ามันจะโมดีอีกแล้ว
อืม
ไม่ไม่โมลีเพื่อความเท่ไงไอ้มันต้องแหกไงเออ ถ้ามันไม่มันไม่คือร่างมันไม่ต้องแหก
ต้องเปลี่ยนร่างก่อนใช่ไหม
เออต้องเปลี่ยนร่างมาแหกก่อนถ้ามันไม่ได้เปลี่ยนมาแหก เด็กเหี้ย
เออ
เด็กเหี้ย อีเด็กเหี้ย ไม่โอเค ตัวมันโกงอ่ะกูไม่ชอบเลย คือตัวมันจุกไม่ได้อะ
ทำไมทำไม อ๋อ เออก็ดีนะ อืม การไอโฟนสิบเจ็ดเป็นไงบ้าง อ้าวการหลับไปแล้ว
ยังยังอยู่อีกก็มันก็ไอมันก็โทรศัพท์อ่ะเออไม่รู้จะ <laughs> จะพูดยังไงดี เออก็คือยังมือก็ยังไม่ชินแหละเออเพราะว่ามันกระโดดมาจาก Android ไงเออ
ลองโหลดลองโหลดเกมมาเล่นดิ
ขี้เกียจโหลด
แล้วว่าจะชวนเล่นในนี่ พับจี
อ๋อ
พี่ว่าจะไปไอ้บิ๊ก
ตั้งห้องชวนอ่ะ
เออ พี่เรียกพี่ว่าจะไปบิ๊กซีไปซื้อถุงนิ้วเว้ยพี่เกียจสั่ง
ถุงเลยนะ
มันถุงไอ้ถุงนิ้วใส่เล่นเกมโทรศัพท์อ่ะ
ที่ใส่นิ้วกันลื่นอ่ะนะใช่ปะ
เออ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 ใช่ใช่
ไว้แบบเล่นหน้าจอโทรศัพท์
อ๋อถุงนิ้ว <chuckles> ถุงอะไรถุงนิ้วถุงนิ้ว
ใช่ ถุงนิ้ว ไอ้บิ๊กซีมันมีนี่ไงดี ดี ไอ วาย มันมีไงพี่เกียจสั่ง
อ่า
อืมอืม
พี่คนที่ไหนกันนี่ คนกรุงเทพเหรอ
กรุงเทพ
คนกรุงเทพ
กรุงเทพ
โอเค
แล้วคนที่ไหนครับเนี่ย
กรุงเทพนี่
ปัจจุบันนะอยู่ปัจจุบันนะอยู่กรุงเทพ <chuckles> ต้องบอกอย่างงี้
เฮ้ย skin สวยมิเคล่า มิเคล่า phase สองแล้วนะเห็นปะ โอ้นี่ขนาดเอาเค้กไปนะ เอ้ย ตกใจ เลือกตัวผิดไป เฮ้ย อีกอันนึง ของ killer
แน่นอนหรือเปล่า
<laughs> แน่นอน น่าจะเป็นแบบ โอ้โห
โอ้เกียนัน
โอ้โหเกเลียนไอ้เหี้ย เดอะซีโนมอลฮอปไง
กระโดดขึ้น กระโดดขึ้นไปแขวนบนตะขอเลยดีกว่า
แล้วตอนนี้เดอะซีโนมอลฮอป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาตั้งมาตั้ง ยืมยืมหน่อยยืมหน่อย
เราไปดิเราไป อะไรเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
มานะ
ได้ใครอะ เงียบด้วยมั้งเนี่ย เฮ้ย Xenomorph บางทีอย่างเงียบนะ
ฮะ
มันเงียบจังอะ
ให้เข้าบรรยากาศเกมไงบรรยากาศเกมผี
อืม
มีรูนมีรูนมีรูน
เจอรูนมันเจอเฮกมัน
อ๋อแกดิ
เด็ก เดียวทับหนึ่ง
โอ้โห ชาติไหนเสร็จแล้วนะนะ
อันนี้ไม่ไม่นาน
อยู่กับใครอะเอ้า
เจอบางคนที่แบบว่า killer สายเฮกก็คือ
อยู่พุ่มเลยเหรอพี่เอ้ย อ่าฮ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 ่า เฮ้อลุกแล้ว
ยืนแล้วมันยืนแล้วมันยืนแล้วมันยืนแล้ว
มันลุกนะ
แกะรูนมันทีโอ้โห
Look into my eyes ไฟบาดตาย
ไอ้นี่ไม่ได้ โอ้โห
โอ้โห
อย่ามาดิ
ไปแล้ว
แกะแล้วเหรอเอ้ยแกะแล้วนี่หว่า
หลอนนะเราอะ
เออปล่อยครึ่งไม่ได้เลย
เฮ้ย
อย่าไปหลอนอย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมัน พับเลยพับหน่อย พับ
บอกยังไม่กลัวบังคับเลยเฉย
ไม่คิดว่ามันไม่มาไง
กูอยากชอบ
ไปแล้ว
ใครจะเอ้ยอย่าไปกลัวพับเลย จะ
ไฟแดงมาไฟแดงแจ๋มาเลยเมื่อกี้
ก็นึกว่าเอ้ยอย่าไปกลัวอย่าเพิ่งพับไม่ไม่ไม่พับเลย
ปันต่อปันต่อปันต่อ มาครับมาครับ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวแอบแอบตู้แอบตู้
อ่ะฮะ
<laughs> มันวนอยู่เครื่องเดียวเนี่ย เอาเอา
เอ้า อ๋ออ๋อ
อ๋อ หักมุมหักมุม
<laughs>
ตกใจหมดเลย
ผม
killer อยู่ตรงนี้เป็นล้มตรงนู้นได้ไงวะเขาอยากรู้
ตกใจเหมือนกันเปียบอะคิดดูว่า
แถวนี้
สามแยกเลยไง
พี่แกะแบบปืนมันปะวางวางเล่นเล่นก็ได้นะ
วางอยู่วางอยู่
เออ
โดนไฟใครไปหนึ่ง
อ้าวมาทำไมอ่ะมันมาแล้ววะ
มาทำไมแอบบ้านนาละนวลน้อง
เคยเคยเห็นคาถามองไม่เห็นปะ
โอม อะไรอะโอมอะไรอะ
เดี๋ยวเนี่ยเคยดูคาถามองไม่เห็น มันลงรูไปแล้ว
พุทธัมบังตาธัมมังบังตา
สรุปมันจะมาไม่มาวะนะ
สังฆังบังตา
มันมาอีก
อ่าผมปั่น ผมปั่นห้องสมุดนะใกล้เสร็จละ
เอ้ามองเห็นได้ไงวะนะ
เอ้าก็ใส่ไง ทำบังบังตาพี่มันโอ้โห
มองเห็นได้ไง
ทีมันก็เร็วเกินที่โอ้โหดูแทบเย็ดแม่ ยังไม่ได้จู้เลยมาตอนนั้นอะ ยังไม่ได้กระดิกตีนเลยมั้งอะล้มแล้วนะ
ดอก ดอกแรกโดนฟรีไง